เก้า ข้อของผู้หญิงทรงพลัง อยากเป็นผู้หญิงทรงพลังต้องฟังค่ะ หนึ่ง ต้องมั่นใจในตัวเอง เราต้องเชื่อมั่นในความสามารถของเราค่ะ ไม่ปล่อยให้ใครมาดูถูก สอง ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วก็ตั้งใจทำเป้าหมายนั้นจนสำเร็จค่ะ สาม สื่อสารได้ดีนะคะ ต้องเป็นผู้หญิงที่สามารถถ่ายทอดความคิดความรู้สึกของตัวเอง รวมทั้งแรงบันดาลใจของตัวเองให้คนอื่นเข้าใจได้ค่ะ สี่ มีความยืดหยุ่น ต้องเป็นผู้หญิงที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ และสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีค่ะ ห้า นะคะ ต้องมีความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเอง ไม่โทษคนอื่น แต่ให้เรียนรู้แล้วก็ให้เติบโตจากความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ หก มีวิสัยทัศน์ จะต้องมองเห็นโอกาส แล้วก็อนาคตที่ดีขึ้น แล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นนะคะ มาวางแผนเพื่อที่ให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายให้ได้ เจ็ด นะคะ จะต้องมีความเมตตา มีความเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนคนอื่น โดยที่ไม่ต้องหวังผลใดๆตอบแทนค่ะ แปด รักษาความสมดุลของชีวิต นั่นก็คือต้องใส่ใจทั้งงาน ชีวิตส่วนตัว เพื่อความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ และ เก้า นะคะ ลงมือทำแล้วก็สร้างผลลัพธ์ ไม่ใช่แค่คิด ไม่ใช่แค่ฝัน ไม่ใช่แค่พูดนะคะ แต่ต้องลงมือทำจริงจนกว่าจะเห็นผลสำเร็จค่ะ